สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้รับชมทันข่าว สิบห้านาฬิกากับผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขกันสักครู่ครับครอบครัวคุณลุงคุณป้ายืนยันไม่รับข้อเสนอของนายพีทคู่กรณีที่ขับรถ BMW เฉี่ยวชนที่ตั้งเงื่อนไขเยียวยาต้องไม่มีกันจอมพลังด้านกันจอมพลังระบุได้รับเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องต่างๆจากครอบครัวของคุณลุงและคุณป้า นายกันธนัทพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังได้เปิดเผยหลังจากเดินทางไปดำเนินเรื่องการของรถกระบะลุงและป้าที่ถูกรถยนต์ BMW ของนายพีทสมิทธิพัฒน์ชนจนใช้งานไม่ได้ซึ่งทางครอบครัวได้ร้องขอให้ช่วยเนื่องจากเป็นรถที่ใช้ในการดำรงชีพเบื้องต้นได้ประสานไปทางมูลนิธิธรรมนัสและยินดีที่จะซื้อรถให้หากผู้เสียหายไม่สามารถตกลงกับฝั่งคู่กรณีได้ส่วนกรณีที่ทางฝั่งของคู่กรณีที่บอกว่าจะนำเงินมาช่วยเหลือ ห้าแสน บาทและจะซื้อรถใหม่ให้แต่ต้องไม่มีคุณกันจอมพลังเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นล่าสุดได้มีการพูดคุยกับครอบครัวของคุณลุงคุณป้าแล้วโดยทางลูกสาวครับไม่ยอมรับเงื่อนไขที่ทางฝั่งของคู่คู่กรณียื่นเสนอแต่อย่างไรก็ตามตนได้รับเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องต่างๆจากครอบครัวของคุณลุงและคุณป้าโดยกรณีดังกล่าวไม่มีใครสั่งห้ามได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ครอบครัวของคุณลุงคุณป้าขอให้หยุดจึงจะหยุดดำเนินการต่างๆทันทีในส่วนเรื่องของความปลอดภัยของครอบครัวคุณลุงคุณป้านั้นได้มีสถานที่รองรับและกระทรวงยุติธรรมได้มีการจัดชุดคุ้มครองพยานพร้อมให้ความช่วยเหลือทางครอบครัวเรียบร้อยแล้ว ทหารกรมทหารราบที่ เจ็ด เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนและประชาชนในพื้นที่กว่า สองร้อยห้าสิบ คนรวมพลังขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาสร้างป่าเปียกตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรบริเวณวัดดอยขม้อตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนซึ่งแนวป้องกันไฟเปียกคือการสร้างพื้นที่ชุ่มน้ำโดยการปลูกพืชที่ช่วยกักเก็บความชื้นและจัดทำคูหรือแหล่งเก็บน้ำในจุดเสี่ยงเพื่อช่วยลดความรุนแรงและการลุกลามของไฟป่าขณะเดียวกันครับก็ยังเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศที่สมบูรณ์โดยอาศัยพืชที่ช่วยดูดซับน้ำและควบคุมความชื้นของผืนป่าได้ตลอดทั้งปีทั้งนี้กรมทหารราบที่ เจ็ด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันทรัพยากรธรรมชาติด้วยการส่งเสริมแนวคิดจิตอาสาแก่กำลังพลให้พร้อมสละแรงกายเพื่อผลประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหื ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
และกลับรับชมทันข่าวอีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ